สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุขุสุคนมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูยำมาม่าง่ายๆสำหรับเด็กหอเนาะจ้ะเนาะสำหรับแรงงานที่ว่า มีเงินเดือนน้อยหรืออิหยังก็ช่างเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเฮาสิ้นเดือนมากินมาม่าเนาะจ้ะเนาะ ยำมาม่ามีอิหยังแหน่เอาง่ายๆเนาะจ้ะเนาะเฮามีอิหยังเฮาใส่เฮาก็ใส่โลดในตู้เย็นเฮาเหลือหยังเฮาก็เอามาใส่เลยจ้ะอันดับแรกก็สิมีมาม่าเนาะจ้ะเนาะมาม่า ไวๆเนาะจ้ะเนาะมาม่าอันนี้แซ่บหรือเอาเสียวมาม่าต้มยำกุ้งหรือยี่ห้ออื่นก็ได้เนาะจ้ะเนาะก็สิมี ผักกาดเนาะจ้ะเนาะมะเขือเทศไก่ยอเราไปซื้อมาจากเซเว่นแล้วก็หอม หอมใหญ่เนาะหอมใหญ่แล้วหั่นๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็บักนาวแล้วก็ ต้นหอมใบผักชีใบอันตั้งโอเนาะจ้ะเนาะ อัน น้ำยำเราก็บ่ต้องไปเฮ็ดให้มันยากเสียเวลาให้มันตำยุ่งยากเนาะจ้ะเนาะเอานี่เลยจ้ะน้ำยำปลาร้าแซ่บสามารถซื้อได้ในห้างโลตัสหรือว่าแมคโครเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยง่ายๆเราอยากกินเผ็ดเราก็เพิ่มเผ็ดใส่เราอยากเปรี้ยวน้ำปรุงน้ำปลาอิหยังเราก็สามารถชิมได้เนาะจ้ะเนาะตามอัธยาศัยที่เรามัก แต่ว่าหนูมักใส่นี่เนาะผงมาม่าผงมาม่าใส่ไปนำเลยจ้ะเนาะตอนนี้เราใส่หม้อหุงข้าวแล้วจ้ะเนาะง่ายๆถ้าว่าคนบ่มีแบบว่าเตาแก๊สหรืออิหยังสามารถเฮ็ดอยู่หอนี่มาหม้อหุงข้าวจ้ะใส่เลย เนี่ยมันร้อนแล้วเราก็มาม่า ลวกมาม่าใส่เลยเนาะจ้ะเนาะง่ายๆมันบะ ง่ายๆสำหรับ แรงงาน หาเช้ากินค่ำอย่างเราเนาะจ้ะเนาะ จ้ะรอให้มันมาม่าเส้นสุกก่อนจ้ะเนาะแล้วมาเบิ่งวิธียำเนาะจ้ะเนาะ มาจ้าบัดนี้มายำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะใส่ไปเลย หอม หอมใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เขือเทศ ยำมันก็บ่มีหยังหลายหรอกเนาะ <laughs> เนี่ยจ้ะใบตังโอจะ ต้นหอม ผักชีเนาะจ้ะเนาะใส่เข้าไป แล้วก็นี่จ้ารสเด็ด น้ำยำปลาร้าหวดหวดไปเลย อย่าลืมใส่นี้ด้วยนะจ๊ะ ผงยังก่อผงมาม่าเนาะจ้ะเนาะ ผงมาม่า สั่วเลยบัดนี้ ใส่กันเลยกินได้พี่น้องแซ่บอีหลี เสื้อเลยเสื้อหนู ว่านี่กินน้ำลายแตกแล้ว หอมห่วยห่วย หอมน้ำปลาร้า นี่นะจ้ะ ไปกินกันเลย บ่ต้องซิม มิ้นน้อยอร่อยนัวอร่อยแท้แน่นอน ถ้าซิมมันจางหรือมันจืดมันหยังก็เพิ่มแบบน้ำปลาผงชูรสได้เนาะจ้ะเนาะใส่ อิหยังก็ น้ำกระเทียมอิหยังถ้ามันขาดอิหยังก็ใส่ไปเลยเนาะค่ะมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดมักเค็มก็เพิ่มใส่บักนงบักนาวใส่ไปเนาะจ้ะเนาะไปบัดนี้เราไปกินกัน กราบสวัสดีงามๆจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะเสร็จแล้วจ้ายำมาม่าของเฮาเสร็จแล้วเนี่ยกินผู้เดียว เห็นบ่ น้ำปลาร้าโอ้แซ่บอีหลี ไปหาหม่องนั่งกินเฮาปิดประตูบ้านก่อนเด้อจ้าเนาะ ปิดประตูบ้านก่อน ไปหาหม่องนั่งกินเฮา แซ่บๆมิ้นน้อยอร่อยนัวอร่อยแท้แน่นอน หานั่งกินไสเนาะ มุมหน้าบ้าน มุมหน้าบ้านนะคะ เปิดประตูได้บ่ เปิดได้อยู่ เสิร์ฟมาม่า โอ้แดดคือส่องแท้เนาะอีพ่ออีแม่กู พามานั่งกินป่าหญ้านะจ้ะ นี่แหละอรรถรส กินแต่ในบ้านหลายมื้อแล้วมื้อนี้อากาศดี พามากินริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำ เนี่ยจ้ะเหมาะสม โอ้ย ตั้งก่อนเด้อพี่น้อง เห็นบ่ มากินริมแม่น้ำ บ่ต้องเห็นหน้าหนูหรอกเนาะ เออ เอาเห็นหน้าก็ดีดอก เอ้ยได้มุมดอกปะ แหม มาบัดนี้จ้ะ นั่งป่าหญ้าโลด เฮา ช่วยกันมาช่วยกันนี่อุปกรณ์เฮาอาวุธ เห็นบ่ เนี่ยที่มานั่งกินใกล้ๆ นั่งโซ่เบิ่งซื่อๆล่ะให้คนหิวนำ ลองเบิ่งดูจ้ะเนาะ น้ำปลาแดก น้ำยำปลาร้าแซ่บ หอมเนี่ย แซ่บอีหลี กิน กินในบ้านมื้อนี้มันลมเย็นดีเนาะจ้ะเนาะเรามานั่งกิน ตรงนี้ดีกว่า ได้บรรยากาศ หมู่เจ้าพากันยังได้หยังกินข้าวเนาะจ้ะเนาะข้าวเที่ยงเลยเนี่ย อาหารเที่ยง อาหารว่าง เนี่ยจ้ะผู้ใดอยู่หอพัก เฮ็ดงานแรงงานหรืออิหยังก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ยำมาม่านี่ง่าย แล้วก็เครื่องปรุงพวกเจ้าบ่ต้องไปหาซื้อให้มันยากมากมาย น้ำยำที่หนูบอกนี่จ้ะ อือหือ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศ ก็ซื้อกินได้เนาะจ้ะเนาะถ้ามันมีขาย สะดวกสะง่าย สะดวกง่ายพกพาสะดวก ลอง search เบิ่งใน Google หรืออิหยังเบิ่งเนาะจ้ะเนาะห่าผู้ใดอยู่ต่างประเทศห่าอยากกิน หม้องใดเขาขาย แต่บ้านเรา มันมีอยู่แมคโครโลตัส มันขายจ้ะ ไปเห็น นั่นแหละเนาะ เป็นสิอ้างคนซื่อ สำหรับ คนเงินเดือนน้อย <laughs> อย่างเรา มาม่า อาหารเลิศ มะเขือเทศ แซ่บทุกอย่างพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้มิ้นน้อยอร่อยดีนำเด้อจ้ะเนาะ สิเฮ็ดเมนูอิหยัง เมนูต่อไปสิเฮ็ดเมนูง่ายๆสิแบบ บ่เน้นแบบ อิหยังหลายใส่ เอาแบบว่า งบน้อยอร่อยนัว อร่อยดี ชัวร์ปึก เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย